สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เมื่อวานนี้แนวทางนะครับหลุดทั้งลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับแต่ที่ผมจะสรุปให้ได้รับชมรับฟังก็คือว่า แนวทางเขาจะมาสลับกันอีกแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่แอลจะมีโชคหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้เนาะ นะครับผม ของผมนี่ไม่เข้านะครับพี่เนาะลาวสตาร์ผลที่ออก 23180 นะครับไม่มาเนาะ เราแค่9กับ5ลาวสตาร์ VIP ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 4 52 กับ 91 อันนี้ก็ไม่มานะครับ ที่ผมจะให้ดูก็คือว่า ลาวสตาร์นะครับ 23180 เนาะเนี่ยผมให้รูด0นะครับพี่ถ้าเกิด ใครเสี่ยงโชคเอาไปเสี่ยงโชคก็มาเนาะ นี่ครับ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP เขามาออกแนวทางก็ดูนะครับ 91 นะครับพี่เนาะแล้วก็รูด 5 ด้วย จะสลับกันแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่แอลมีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดได้นะครับเนาะแต่ว่าแนวทางที่ผมให้ไปไม่มานะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับ นะครับพี่ๆอยู่ดีๆฝนก็ตกนะครับ อยู่ดีๆฝนก็ตก ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ แนวทางวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมพี่ๆท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม วันนี้ขอให้มาเฮงๆปังๆนะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่ๆผมให้เด่นนะครับ ให้เด่นไปที่เลข 0 แล้วก็เลข 6 นะครับ 0 แล้วก็ 6 สายรูด ผมให้ไปที่เลข 6 นะครับผม 61 63 68 01 03 06 นะครับ 3 ตัว 063 นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ลาวสตาร์ VIP ได้เด่น 1 แล้วก็ 7 นะครับ 1 แล้วก็ 7 สายรูดให้ไปที่เลข 7 นะครับ 72 75 79 12 15 19นะครับ3ตัว172นะครับผม นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้นะครับ วันนี้หวังว่าคงไม่สลับกันนะครับพี่ๆเนาะก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีเฮงๆนะครับปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กับสวัสดีครับ